ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของชนิดของคำวิเศษณ์นะคะหลังจากที่เราได้เรียนชนิดของคำนามคำสรรพนามคำกริยามาแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำวิเศษณ์นะคะคำวิเศษณ์ก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายนั่นเองนะคะ ขยายอะไรบ้างนะคะ ขยายคำนามคำสรรพนามคำกริยาหรือว่าวิเศษณ์ด้วยกันเองนะคะ มันสามารถขยายได้ทั้งคำนามคำสรรพนามคำกริยา แล้วก็คำวิเศษณ์ด้วยกันเองนะคะ เพื่อให้เนื้อความของประโยคเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ซึ่งคำวิเศษณ์เนี่ยมักจะอยู่หลังคำที่เรานำมาขยายนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ พราหมณ์คำนี้อ่านว่าพราหมณ์นะคะ พราหมณ์เฒ่าเป็นคนเจ้าปัญญานะคะ พราหมณ์เฒ่าเป็นคนเจ้าปัญญานะคะคำว่าเฒ่าเห็นไหมคะ คำว่าเฒ่า เป็นคำวิเศษณ์นะคะ คำว่าเฒ่าเป็นคำวิเศษณ์นะคะ นักเรียนมองเห็นไหมเดี๋ยวครูเขียนใหม่ คำว่าเฒ่าเป็นคำวิเศษณ์นะคะ เพราะมาขยายคำว่าอะไรคะ พราหมณ์ทำให้เรารู้ว่าพราหมณ์คนนี้หนุ่มหรือแก่ถูกไหมคะ เป็นคน เจ้าปัญญาเจ้าปัญญาก็เป็นคำวิเศษณ์นะคะ เพราะทำให้เรารู้ว่าคนคนนี้เป็นแบบไหนนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียน กำลังสนใจคอมพิวเตอร์ แค่นี้ก็เป็นประโยคแล้วถูกไหมคะ แต่เขามีคำว่าเครื่องใหม่เข้ามา นักเรียนเห็นไหม ไอ้คำว่าเครื่องใหม่เนี่ยเป็นคำวิเศษณ์ เพราะมาขยายคำว่าอะไรคะ คอมพิวเตอร์ทำให้เรารู้ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันเครื่องอะไรคะ เครื่องใหม่หรือว่าเครื่องเก่านั่นเองนะคะ นี่นะคะขยายคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะ เครื่องใหม่เนี่ยมาขยายคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไป ฉัน เองเป็นคนทำเห็นไหมคะ ฉันเองคำว่าเองเป็นคำวิเศษณ์ ซึ่งมาขยายคำว่าฉัน ฉันเองก็คือฉันคนนี้นี่เองใช่ไหมคะ เป็นคนทำเพราะฉะนั้นคำว่าเองเนี่ย เป็นคำวิเศษณ์มาขยายคำว่าฉันนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ขยายคำว่าฉันนะคะ ต่อไป เรา เราไม่อยากนึกถึงใคร คนนั้นอีกแล้วคำว่า คนนั้น นะคะ คำว่าคนนั้นเนี่ยมาขยายนะคะ มาขยายคำว่าอะไรคะ ใคร นะคะใครนะคะ เห็นไหมคะคำว่าคนนั้นมาขยายคำว่าใครนั่นเองนะคะต่อไป เด็กเด็ก เด็กเด็กพูดจาไพเราะนักเรียนเห็นคำว่าไพเราะไหมคะไพเราะเป็นคำขยายนะคะมาขยายคำว่าอะไรคะคำว่าพูดจานั่นเองทำให้เรารู้ว่าเด็กคนนี้พูดจาเพราะหรือไม่เพราะแหละเป็นยังไงถูกไหมคะมาขยายคำว่าพูดจานะคะไพเราะนะคะเป็นคำวิเศษนะคะ ต่อไป ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์นะคะ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์คำว่า มากมายเนี่ย มาขยายคำว่าประโยชน์นะคะข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมายเห็นไหมคะไอ้คำว่ามากมายเนี่ยมันมาขยาย คำว่า ประโยชน์นั่นเองนะคะ ขยายคำว่ามีโทษทีค่ะขยายคำว่ามีนะคะทำให้เรารู้ว่ามันมีมากมายนั่นเองนะคะต่อไป น้ำในคลองเหลือน้อยจริงๆนะคะ คำว่าจริงๆเนี่ยคำนี้มาขยายคำว่าน้อยนะคะทำให้เรารู้ว่ามันเหลือน้อยน้อยขนาดไหนนะน้อยจริงๆนะคะจริงๆเป็นคำวิเศษซึ่งมาขยายคำว่าน้อยต่อไป ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมายมหาศาลนะคะ คำว่ามหาศาลมาขยายคำว่ามากมายนั่นเองเห็นไหมคะมหาศาลขยายคำว่ามากมายทำให้เรารู้ว่ามันมากมายมหาศาลขนาดไหนซึ่งคำว่ามากมายเนี่ย มันก็เป็นคำวิเศษอยู่แล้วเห็นไหมคะไอ้คำว่ามากมายเนี่ยมันเป็นคำวิเศษแสดงว่าอันนี้ก็คืออะไรคะวิเศษขยายวิเศษนั่นเองนะคะ นี่คือเป็นตัวอย่างนะคะ ต่อไปเรามาลอง พิจารณาประโยคต่อไปนี้กันบ้างนะคะ เสาธงหน้าโรงเรียนสูงปรี๊ดนะคะคำว่าปรี๊ดเนี่ยขยายคำกริยา คำกริยาก็คือคำว่าสูงนั่นเองนะคะปรี๊ดเป็นคำวิเศษนะคะตัวแดงคือคำวิเศษนะคะนักเรียนตัวสีแดงคือคำวิเศษนะต่อไป เครื่องปรับอากาศเงียบสนิทเห็นไหมคะคำว่าสนิทเป็นคำวิเศษทำให้เรารู้ว่ามันเงียบขนาดไหนนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะมันมาขยายคำว่าเงียบนะคะขยายกริยาคำว่าเงียบเป็นคำกริยานะคะต่อไป น้องฉันวาดรูปเก่งเห็นไหมคะคำว่าเก่งเนี่ย มาขยายคำว่าอะไรคะคำว่าวาดเห็นไหมคะ มาขยายคำว่าวาดทำให้เรารู้ว่าวาดเก่งหรือไม่เก่งนั่นเองนะคะก็คือมาขยายกริยานั่นเองนะคะต่อไป ทุกคนลุกขึ้นยืนตรงอย่างสงบนะคะคำว่าอย่างสงบเนี่ยมาขยายคำว่าอะไรคะ ยืนนะคะ ยืนอย่างไหนอย่างสงบนั่นเองนะคะเห็นไหมคะมาขยายคำกริยาก็คือคำว่ายืน <coughs> และ ต่อไปนะคะ แสงสว่างในโรงละครพอเห็นได้รางรางเห็นคำว่ารางรางไหมคะ คำว่ารางรางมาขยายคำว่าอะไรเอ่ย คำว่า มาขยายคำว่าเห็นนะคะซึ่งเห็นเป็นคำกริยานะคะ เห็นไหมคะมาขยายคำกริยาก็คือคำว่าเห็นนั่นเองทำให้เรารู้ว่ามันเห็นชัดหรือไม่ชัดหรือว่าเห็นแบบไหนถูกไหมคะ ต่อไป เราจะจัดคอนเสิร์ตกันเมื่อไรนะคะเมื่อไรมาขยายคำว่าอะไรคะ จัดนี่ไงมาขยายคำว่าจัดทำให้เรารู้ว่าจะจัดเมื่อไรคำว่าจัดเป็นคำกริยานะคะต่อไป เพราะเหตุใด วัยรุ่นไม่ชอบชมการแสดงนาฏศิลป์ไทย นะคะ คำว่าเพราะเหตุใดมาขยายคำว่าอะไรคะ ขยายคำว่าไม่นั่นเองเพราะเหตุใดไม่ชอบนะคะ เห็นไหมคะคำว่าไม่เนี่ยเป็นคำช่วยกริยานั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคำวิเศษณ์นะคะซึ่งง่ายๆเลยเราก็ดูว่า มันอยู่หลังคำไหนมันขยายคำไหนนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคำว่าเท่าเนี่ยอยู่หลังคำว่าพราหมณ์ซึ่งพราหมณ์เป็นคำนามแสดงว่า ตัวอย่างนี้มาขยายคำอะไรคะ คำนามถูกไหมคะ โอเคนะคะ นักเรียนก็พอจะเข้าใจในเรื่องของ คำอะไรนะคะคำวิเศษณ์นะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองกลับไปดูและทบทวนนะว่า คำวิเศษณ์เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันขยายคำใดได้บ้างนะคะอย่างที่ครูบอกว่าคำวิเศษณ์เนี่ยจะขยายคำอะไรคะคำนามคำสรรพนามคำกริยาแล้วก็คำวิเศษณ์ด้วยกันเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราดูนะว่ามันขยายคำอะไรอย่างตัวอย่างข้อแรกก็คืออะไรคะขยายคำว่าพราหมณ์ซึ่งพราหมณ์เป็นคำนามนั่นเองนะคะแสดงว่าอันนี้ขยายคำนามนะคะ คอมพิวเตอร์ก็เป็นคำนามเห็นไหมคะ อันนี้เป็นขยายคำนามส่วนคำว่าเองเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นคำสรรพนามเห็นไหมคะมาขยายคำสรรพนาม อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ครูยกมาให้ดูนะคะ ในเรื่องของคำวิเศษณ์นะคะวันนี้ก็จบด้วยเรื่องของคำวิเศษณ์แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ